เอ้ยสิ่งงานวิจัยถึงไหนแล้วอะ
เราว่าใกล้เสร็จแล้วอ่ะดูผลแล้วสิ เราว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะถ้าต่อยอดอ่ะคงไปได้ไกลมากแน่ๆเลย
อืมเหมือนเราเลยเราก็ว่าจะเอางานวิจัยเราไปต่อยอดเหมือนกัน
อ๋อต้องแต่หลักสูตรเราอ่ะมีปริญญาโทด้วยนี่
อืมงั้นเราไปปรึกษาอาจารย์กันเลยดีไหมอะ
สวัสดีครับอาจารย์พอดีผลงานวิจัยของผมอะครับน่าสนใจมากเลยครับผมเลยคิดว่าสามารถต่อยอดงานวิจัยได้ก็เลยอยากจะมาปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทครับ
ค่ะสำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาสัตวศาสตร์นะคะเราก็มีทั้งหมด2แผนค่ะก็คือแผนก1คือแบบที่ไม่ต้องเรียน coursework แล้วก็แบบก2คือแบบที่มี coursework นะคะแล้วก็ทั้ง2แผนเหมือนกันเลยก็คือมีระยะเวลาในการศึกษาเนี่ยทั้งหมด2ปีค่ะ
แล้วอาจารย์ในคณะของเราอะครับมีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนบ้างครับ
ค่ะอาจารย์ของคณะเรานะคะก็มีความเชี่ยวชาญทั้งหมด3ด้านนะคะด้านที่1ก็คืออาหารและการผลิตสัตว์ค่ะภาษาอังกฤษก็คือ Animal Nutrition and Production นะคะในด้านนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น2ด้านใหญ่ๆก็คือทางด้านสัตว์กระเพาะเดี่ยวและสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะด้านที่2นะคะเป็นด้านสรีรวิทยาและการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ค่ะภาษาอังกฤษก็คือ Animal Physiology and Breeding นะคะทางด้านนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นสรีรวิทยาของน้ำนมนะคะแล้วก็แลบทางด้าน Molecular Genetics ค่ะทางด้านที่3นะคะทางด้านสุขภาพสัตว์นะคะภาษาอังกฤษคือ Animal Health นะคะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะการตรวจโรคแล้วก็การทำวัคซีนค่ะ
อืมน่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นพวกเราสามารถไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับนักศึกษาที่จบจากหลักสูตรนี้ไปนะคะก็สามารถประกอบอาชีพเป็นอาจารย์นะคะหรือว่าเป็นนักวิจัยหรือนักวิชาการในโรงงานอาหารสัตว์รวมทั้งอาชีพอื่นๆที่สนใจได้ด้วยค่ะค่ะตอนนี้นักศึกษาสนใจที่จะเรียนเรื่องอะไรเนี่ยทราบหรือยังคะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะอาจารย์
ค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปดูห้องแลบกันดีกว่านะคะ ค่ะอันนี้เรามาดูห้องแรกนะคะเป็นห้องปฏิบัติการวิเคราะห์อาหารสัตว์ค่ะค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่ใช้ชั่งวัตถุดิบอาหารสัตว์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ภัทราพร
อ้าวสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะนักศึกษาค่ะ
ค่ะ อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่คะ
ก็วันนี้กำลังสอนนักศึกษาต่างชาตินะคะวิเคราะห์ปริมาณเถ้าในอาหารสัตว์ค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องวิเคราะห์พลังงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ
ค่ะห้องนี้นะคะเอาไว้ใช้สำหรับการวิเคราะห์พลังงานนะคะด้วยเครื่องพานะคะด้วยเครื่องพาแล้วก็หลังจากที่เราได้ค่าพลังงานตรงนี้แล้วนะคะเราจะนำไปคำนวณสูตรอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ
ห้องปฏิบัติการต่อมานะคะ เป็นห้องปฏิบัติการพันธุศาสตร์โมเลกุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์พวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่คะ
ก็วันนี้กำลังเตรียม PCR ครับ Polymerase Chain Reaction ครับ เพื่อที่จะตรวจหาเชื้อโรคในสัตว์เศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างที่เตรียมในหลอดนี้ครับ ไปเข้าเครื่องReal Time PCR ซึ่งอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็มันจะสามารถตรวจหาระดับปริมาณเชื้อได้ว่าใน sample ของเรามีเชื้ออยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ทำการวิเคราะห์คุณภาพน้ำนมเบื้องต้นนะครับ โดยการวิเคราะห์จำนวน somatic cell นะครับ เพื่อวิเคราะห์คุณภาพน้ำนมในเบื้องต้นก่อนว่า น้ำนมที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้มันมีคุณภาพดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ
หลังจากที่เราไปดูห้องปฏิบัติการทางด้านต่างๆมาแล้วนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก เช่น Visiting Professor ซึ่งเราจะมีกิจกรรมนี้นะคะเป็นประจำทุกปี และในปีนี้นะคะเราจะมี Professor มาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ปีหน้าจะเป็น Professor จากประเทศมาเลเซียนะคะแล้วก็จะเป็นปีถัดๆไปก็อาจจะเป็นประเทศอื่นๆอีกนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีห้องทำงานของนักศึกษาปริญญาโทด้วย ซึ่งเอาไว้ให้พวกเราเนี่ยได้ทำกิจกรรมการเรียนการสอนในหลักสูตรนะคะ เราสามารถไปนั่งทำงานที่นั่นได้รวมทั้งการ discussion งานต่างๆ ร่วมกันค่ะ
โหน่าสนใจมากเลยครับอาจารย์ แล้วที่นี้ถ้าสนใจจะศึกษาต่อครับสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
สามารถติดต่อผ่านบัณฑิตวิทยาลัยคณะวิชา หรือ Facebook ของหลักสูตร